สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอของเคนะนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox กันนะครับ โดยวันนี้เคจะมาเล่นแบบ Survival Stories นะครับ มันเป็น map ที่แบบเคไปเจอมาใน TikTok อะทุกคนก็มาดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไง คือระบบเกมมันเหมือน feel ก็คือเล่นด้วยกันกับเพื่อนได้ เอาชีวิตรอดให้นาน แล้วก็เหมือนแบบให้เราแบบว่าจัดการพวกทรัพยากรอะไรพวกนี้ได้ด้วย ยังไงก็เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะ มางั้นเดี๋ยวเคเริ่มเกมเลยละกัน มีคนเข้าไปก่อนหน้านี้แล้วด้วย อันนี้คุณเติ้ลคุณเบโดคุณแจ็คอยู่ข้างในแล้วเหรอ อ๋อ มีระบบแต่งตัวด้วย เค skip แล้วกันนะเคเอาหน้าแบบนี้แหละ ป้อนชื่อ
ผมแต่งผมมันก็ไม่นี่
ใส่ภาษาไทยได้ไหมวะน้องเค ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ได้เห็นเคไหม
เอาได้อะทำไมผมไม่ได้
เนี่ยเริ่มเกมมา เอ้าอย่าบอกอ๋อ ตอนนี้ยังอยู่กันอยู่ ทำอะไรกันในซูเปอร์มาร์เก็ตนะ
เอาของ
หาของครับ
มัน เอ้ย มันมีเพลงไหม ขอเปิดเสียงหน่อย
ไม่มี
โอเค นี่ใครอ่ะ
ตอน
ไฮบะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ
เก็บไม่ได้
เก็บของได้ โอเค อ๋อ นี่คือเราเก็บของไปเรื่อยๆเลยใช่ไหม
เก็บ
ใช่
ให้หมดเลย
โดแนะนำให้ผมบุกหนึ่งนะมันจะดีกว่า
เฮ้ย ซอมบี้ ซอมบี้
เก็บไม่ได้ฮะ
โอ้ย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 ตายตายแน่ตายแน่แน่
ทำไมซอมบี้ตัวเบลเลอร์อย่างวะ
เห็นถูก
ระวังตายนะ มีซอมบี้เด็กด้วยอ่ะ อันนี้เคเก็บได้เหรอวะ
เก็บได้เกือบหมดนะเป็นกองเนี้ย
อ๋อ อ๋อ เมื่อกี้เคเห็นมันมีรูปรถด้วยอ่ะ
เก็บของ
รูปรถมันทำอะไรได้วะ
งั้นคืออันนั้นออกมันกลับ
อ๋อ จัดไป เฮ้ย พบอาหารด้วย มันเช็คของในกระเป๋าไม่ได้เหรอวะ เสียดายเลย
ไม่ได้
สู้ๆยิงกันเลย เดี๋ยวเคเก็บของให้ หรือว่าใครจะไปเก็บของอะ ของเคใกล้จะเต็มร้อยแล้ว
จริง
อ๋อ เต็มร้อยแล้วเหรอ ทำไมกินเร็วจังวะ เฮ้ย ซอมบี้
ผมยังไอ้นี่18
มีฮะเราเก็บไม่ได้
อุ้ย ถ้ายิงโดนหัวแรงมากเลยอะอุ้ย เฮ้ย ระวัง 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 คุณวินโดว์
นักเลงพอนักเลง
โอ้ แต่ว่านี่ถ้ามีคอมนี้น่าจะสนุกเลยอะ เพราะว่าแบบมันน่าจะเล่นง่ายกว่ามือถือใช่ไหม
ใช่มันเล่นง่ายเพราะมันไม่รู้เยอะ
เดิน ไป
เฮ้ย เจอเสื้อ ได้คอสตูมมาด้วย ได้เสื้อมาด้วย เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ ตรงนี้มีตรงนี้อยู่
ขนุนไม่หมอ
ได้เทปมา4อัน ได้เทปเยอะมากเลย
ไม่
อุ้ยโดนหัวรัวๆเลยยิงอย่างมั่ว อุ้ยซอมบี้เด็ก <laughs> ซอมบี้เด็กเยอะจังวะ โวเทีย โวเทียพอดีเลย เข้าไอ้ลิงก์ private มาได้เลย กำลังถ่ายคลิป Roblox อยู่
อันนี้ เออฟาร์มมิ่งเดี๋ยวนะ เออลิงก์ private โอเค
กดจอยการ์ดได้เลย
โอเค
เกมมันเล่นได้6คนอ่ะอย่างแล้วก็ very good อยู่อุ้ยแต่ว่าถ้าคนเยอะนี้เล่นง่ายเลยนะเกมเนี้ย
เกมอะไร
เนี่ยเกมที่เคกำลังเล่นอยู่ตอนเนี้ย ลิงก์ private ไอ้นี้เลย ตอนนี้ออกมาสำรวจข้างนอก ถ้าแบบโพเทียเข้าลิงก์มาแล้วก็คือกดปุ่มเล่นได้เลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันยิงมันอยู่ตรงบันไดแล้วยิงได้ด้วยอ้าวล่วง
เพย์ กดเพย์แล้วไงต่อเอ้ยแต่งตัวละครเหรอ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ตั้งชื่อเป็นภาษาไทยได้นะ เห็นชื่อเคเป็นภาษาไทยกันไหมคุณแจ็คคุณวินโดว์
อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้ารถนะอย่าเพิ่งเข้ารถ
ได้
ก่อน
ของเคยังไม่เต็มเลยอ่ะ
มันหมดแล้วนะ
ไม่มันหมดแล้ว ไป เขาแต่ง
หมดแล้วเออหมดแล้วนี่ไปไปไป
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
การตกรถด้วยนะ
ตั้งชื่อกันตั้งชื่อ
ไม่กดเล่นมาเลยกดเล่นมาเลยเดี๋ยวมันพาวาร์ปมา เพราะว่าตอนนี้คือออกมาสำรวจจากบ้านอ่ะเนี่ยคุณยูฟีเลียมาละ อาหารได้12มันคือรวมกันหรือเปล่าอ่ะ